สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านด้วยละกันนะคะสวัสดีพี่น้องชาวนครพนมนะคะกับ คอนเสิร์ต วันแรกนะคะที่นี่นะคะอยู่กับพวกเราวง
ใช่ครับ
BEFORE
Before แล้วกันนะครับ
กันก่อนแล้วกันนะคะวันนี้ก็ พบกับศิลปินที่ท่านรอคอย
ใช่แล้ว
ได้พบแน่นอน
ใครมาคะวันนี้
วันนี้พี่ตรีชัยนรงค์ครับผม
อ๋อพี่ตีชัยนรงค์นะคะเจอกันแน่นอนนะคะแต่ว่าก่อนจะพบกับพี่ตีเจอกับพี่ตวยก่อนนะคะ
เนี่ย ช่วยหน่วย
ใจเย็นๆนะคะคุณพี่หน้าเวทีนะคะเดี๋ยวช่วงนี้ฟังเพลงกับพวกเราไปก่อนนะคะอาจจะตามใจผู้จัดขัดใจผู้ฟังหน่อยนิดนึงก็ทนฟังก่อน
โอ้
อยากฟังเพลงอย่างเป็นพิเศษป่ะคะ
กินลูกชิ้นรอได้เลยนะครับผม
เห็นมาปูเสือนั่งแบบนี้หนูไม่กล้าร้องเพลงจะรักจะร้ายเลยนะคะ
ไม่เป็นไรครับ วันนี้พี่น้องเราฟังได้
ค่ะ เดี๋ยวท่านจะได้พบแน่นอนนะคะสำหรับศิลปินที่ท่านรอคอยนะคะช่วงนี้สนุกกันต่อกับพวกเรา BEFORE กันก่อนแล้วกันนะคะ เดินผ่านไปผ่านมาก็ เข้ามาชมคอนเสิร์ตได้แล้วตอนนี้นะจ๊ะ
โยกกับพวก
เฮ้
เราช่วงแรกก่อนแล้วกันนะครับผมนะฮะ
เฮ้ชาอา
รุ่งวันนับคืนราตรีผ่านปี ดาวและเดือนเคลื่อนหมุนผ่านไป ผ่านมา ใจเธอยังคงสับสนอยู่บนดาวเคราะห์ดวงหนึ่ง คอยหมุนผ่านไป รอบกายฉัน มองดูดวงดาวซึ่งมองเห็นเธอสุขสกาวส่องแสงดวงรองนับเพราะใจ เธอเหมือนดวงดาวส่องแสง วันดีคืนดีเธอหายไปจากดวงตาฉัน มองไม่เห็นดวงใจเธอนั้น เธอเหมือนดวงดาวที่คอยหนี ห่าง นั่งมองดูดวงดาวฉันมองเห็นเธอสุขสกาวส่องแสงเรืองรองนับรอใจ เธอเหมือนดวงดาวส่องแสง วันดีคืนดีเธอหายลับไปจากดวงตาฉัน มองไม่เห็นดวงใจเธอนั้น เธอเหมือนดวงดาวที่คอยหนีห่าง One two three four วันดีคืนดีเธอหายลับไปจากดวงตาฉัน มองไม่เห็นดวงใจเธอนั้น เธอเหมือนดวงดาวที่คอยหนีห่าง เฮ้เฮ้ไปกันต่อแล้วกันนะฮะ
ชะโอ เฮ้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  เมื่อเธอเลือกอยู่กับเขา ตัวฉันคุกเข่าสั่นไหว ใจนั้นแรงมันปวดร้าวเจียนตายปล่อยเธอไปตามใจเธอต้องการ จะยอมให้สั่งและตัดสิน ว่าฉันต้องถูกทอดทิ้ง ไอเรานั้นมันไม่อาจฝืนความจริงได้ต้องยิ้มไว้พรให้ไปดีให้เธอได้กับเขา และจงโชคดี อย่ามีอะไรให้เสียใจ ส่วนตัวฉันจะลืมว่าเคยร้องไห้ลืมว่าเคยได้เป็นใคร ที่เธอไม่เอา ต้อนรับสมาชิกใหม่ด้วยนะครับผมโยเอ้ย เฮ้ยเอ้ย จะยอมให้สั่งและตัดสิน ว่าฉันต้องถูกทอดทิ้ง เรานั้นมันไม่อาจฝืนความจริงได้แต่ยิ้มไว้พรให้ไปดีให้เธอได้กับเขาและจงโชคดียังมีอะไรให้เสียใจ ส่วนตัวฉันจะลืมว่าเคยร้องไห้ลืมว่าเคยได้เป็นใคร ที่เธอไม่เอา ให้เธอได้กับเขาและจงโชคดี ยังมีอะไรให้เสียใจ ส่วนตัวฉันจะลืมว่าเคยร้องไห้ลืมว่าเคยได้เป็นใคร ที่เธอไม่เอา เฮ้ เฮ้เฮ้เฮ้
เรื่องราวที่ใครพูดกัน มันไม่เหมือนที่ฉันได้ยิน เธอเป็นใคร เป็นแบบไหน ไม่รู้เลย ราวกับเธอฉันดีมากมาย แต่ก็ใครว่าไม่ใช่เลย แปลกใช่ไหม คนที่เราเคยไว้ใจ สิ่งที่ใครเห็นกับสิ่งที่เธอเป็นตกลงว่าเธอจะเอายังไงกับฉันไม่รู้เธอมาแบบไหน เธอจะดีหรือเธอจะร้ายก็ฉันยังไม่เข้าใจ ว่าใจจริงๆของเธอต้องการสิ่งไหน บอกฉันสักทีได้ไหม เธอจะรักหรือเธอจะร้ายอยากรู้ถึงความจริงข้างใน ไม่อยากเสียใจเสียน้ำตา ก่อนที่จะเชื่อเธอหมดใจ ขอได้ไหมให้ฉันได้ฟัง ความเป็นจริง ที ออกมา จากหัวใจสิ่งที่ใครเห็น กับสิ่งที่เธอเป็นตกลงว่าเธอจะเอายังไงกับฉันไม่รู้เธอมาแบบไหน เธอจะดีหรือเธอจะร้ายก็ฉันยังไม่เข้าใจ ว่าใจจริงๆของเธอต้องการสิ่งใด บอกฉันสักทีได้ไหม เธอจะรักหรือเธอจะร้ายอยากรู้ถึงความจริงข้างใน ไม่อยากเสียใจเสียน้ำตา ฉันไม่รู้เธอมาแบบไหน เธอจะดีหรือเธอจะร้ายก็ฉันยังไม่เข้าใจ ว่าใจจริงๆของเธอต้องการสิ่งใด บอกฉันสักทีได้ไหม เธอจะรักหรือเธอจะร้าย อยากรู้ถึงความจริงข้างใน ไม่อยากเสียใจเสียน้ำตา ฮ่า ฮูฮ่าฮ่าฮูฮ่าฮูฮ่าฮ่าฮู ฮ่าฮูฮ่าฮ่าฮู ฮ่าฮู ฮ่า ขอบคุณค่ะขอลาทุกท่านไปก่อนแล้วกันนะคะ
ยัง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 
เอาละ แม่
จะรีบไปไหน
เล่นอย่างกับจะปิดวงสุดท้ายเลย
คิวทองจริงๆเลยเชียวนะฮะ
ยังครับยังยังยัง
อ๋อยังอยู่นะคะเรายังมีสคริปต์ต่อใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมเป็น feeling การมันของมือกลองล้วนๆครับช่วงนี้ครับ
อ๋อ ค่ะ เมื่อกี้นี่เป็นใบเบิกทางนะคะ เราก็จะเล่นไปกะว่าจะมีคนลุกเต้นบ้างนะคะปรากฏว่าเต้นแต่บนเวทีเท่านั้น
มี
อ๋อมีอยู่นี่สาวสวยทางด้านนี้นะคะ
ใช่แล้วสาวสวยเราด้านนี้
ฝั่งขวาก็มีนะครับผมนะฮะข้างหน้าผมเองนะฮะ
ค่ะ อะไรนะคะ
ผมเห็นตั้งแต่น้องเขาเดินมาแต่ไกลนู่นนะ
ใช่ไหมคะ
ใช่
ครับ
เขามาแต่ไกลเลยนะคะ
เห็นขาวมาแต่ไกลเลยทีเดียวเชียว
อ๋อเสื้อใช่ไหมคะ
แล้ว
ครับเสื้อครับเสื้อขาว
อ่ะ
แป้งน้องเขาขาวมากเลยฮะ
ค่ะตอนนี้ก็คอนเสิร์ตเริ่มแล้วนะคะประตูเปิดให้เข้าแล้วนะคะสำหรับท่านที่เดินผ่านไปผ่านมาก็เข้ามาได้แล้วนะคะที่ท่านที่ซื้อบัตรไว้ตั้งแต่วันที่ 17 18 ก็เข้ามาได้แล้ววันนี้ 20
ครับผม
ซื้อด้านหน้าก็ได้นะวันนี้ครับผม
อ๋อ ค่ะ
เรามีบริการอยู่แล้ว
ถ้าไม่มีที่พักนะฮะห้อง211นะฮะผม
โอ้โห
ห้องมือกีตาร์เขานะ
ช่วงนี้ก็ผ่านพ้นไปสำหรับไม่ว่าจะเป็น 90 สติง สติง แล้วก็สติงนะคะที่ผ่านมา
ใช่ไหม
มันมีแค่นั้นนะ
เดี๋ยวอีกสักหน่อยครับผมช่วงนี้
ค่ะ
ค่อยๆขยับครับค่อยๆปรับเปลี่ยนค่อยๆ
ครับผม
เสิร์ฟกันไปนะครับสำหรับช่วงนี้กับพวกเรา BEFORE ช่วงแรกครับ
อยู่กับพวกเรา ค่ะ